ทำตามทำตาม
เอา
โอเคครับ
ก็ได้
งั้นเดี๋ยวบอกระยะให้นะครับ
ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นได้เลย
เราต้องคุกเข่า
อืม
อืม เมื่อกี้เห็นหนูทำท่านี้
อ้าว
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูเราทั้งสองคนครับผมแล้วก็ที่อะไรนะ
ทำท่านี้ เหนียว แล้วก็
อะไรต่อนะที่ support พวกเราสองคนนะครับผม
อันนี้ก็ได้
มีความสุข happy มากๆนะครับแล้วก็
แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้อันนี้อันนี้
ฝาก Cutie Pie นะสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม
น้ำแก้มน้ำแก้มน้ำแก้ม
แล้วนั่นกันแก้ว ขอบคุณมากครับ
อืม
ไม่มาก่อน
อันจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มแก้มจิ้มแก้ม
ย
อยู่กันไปิ้นานๆนะครับแล้วก็ยิ้มครับ
ม ยิ้มค่ะ
อุ้ยไฟแดงไปนู่นแล้วครับ
อาจารย์หูจะ
จำหูจำหูหู
อาเทียมเป็นไดโนเสาร์อ่ะ หู
หูหูไดโนเสาร์หู
อ๋อเป็น
จำหูนี้กัน
แมวแมวจ้าหู
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เย้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เย
นี่
้
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ พูดตามตรงเลยนะครับว่าตอนนี้
ท่าโอ้ยทำหลายๆท่าแล้วกันครับ นี่
นี่
ก็วันนี้สนุกมากๆเลยครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับที่มาดูไลฟ์เมียว <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยคิดคำตอบด้วยครับเมื่อกี้สนุกมากเลยแล้วก็ขอบคุณทาง It's Skin ทางไหนดี ขอบคุณทาง It's Skin มากๆเลยนะครับที่เชิญผมกับเฮียมาวันนี้ <laughs> ไว้ตอนนี้ซีรีส์จบแล้วก็ ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับทาง Mandee Channel ครับ
ใครยิงปืนฮะอันนี้ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยนะฮะ
อุ้ย ไหนดีนะ
โอเค
โอเคครับหมดแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้น้องนุ่นนิวด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
น่ารักมากนะฮะคุณยิ้มอะไรครับคุณซี คุณยิ้มอะไรฮะ
โอ้หนูมันก็น่ารัก
<laughs>